มนุษยชาติเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ เราดำรงเผ่าพันธุ์มาได้เนี่ยเราก็อาศัยสิ่งที่มาจากธรรมชาติ สิ่งที่มาจากธรรมชาติรอบๆตัวก็สั่งสมเป็นประสบการณ์ แล้วก็ในแต่ละชาติพันธุ์เนี่ยก็ตั้งถิ่นฐานในที่ที่ต่างๆกัน ก็เก็บเป็นภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ ชีวิตของคนในยุคนั้นเนี่ยฝากไว้กับสมุนไพร หมอพื้นบ้านตามภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็จะสะสมองค์ความรู้การรักษาโรคภัยไข้เจ็บตามระบบนิเวศที่ชุมชนตัวเองตั้งอยู่
คนบ้านนอกคอกนาเนี่ยไม่มีปัญญาจะซื้อยานอกได้หรอกมันแพงอะไรกับเมืองนอกอะไรกับของนอกหมดทั้งที่เรามีอยู่รอบบ้าน ในครัวข้างบ้านทั้งนั้นเลย
เก็บยาพ่อพระจักไม่หลายได้ต้นนั่นต้นเข็มต้นนี่ต้นอันนั้นอันนี้ตามป่านะฮู้ปึ๊ดทุกอย่างบาด ผมทิพยาธรมึงจะขี่มาหมอกมาจอนคอนจอนขอนคอนสีตอกหัวทิพยาธร อันนี้คอยด่านนี่มันเป็นยาลดไข้อันนี้ช้างนาวนี่ยามันเป็นยาบำรุงธาตุติ้วแดงมื้อนี้ก็เขายาตกขาวได้ไม่หั่งนี่ก็แก้เบื่อได้นี่ก็ได้ ตูมข้านตูมกา ตะไคร้ต้น ก็สิได้นับถือคุณหวานคุณยาโอ้ยนบใส่เก้าเท่าใส่ขมอมพอคิดว่ามันดีคนได้อาศัยเฮาเต็มร้อยเลย
ที่เหตุผลหนึ่งที่ผมมาเรียนมาศึกษาคือผมบ่อยากให้วิชาพวกนี้มันเป็นมรดกของประเทศไทยมันเป็นมรดกของผู้เฒ่าผู้แก่เฮาผมเลยเรียนไว้ผมบ่อยากให้มันสูญหายเพราะมันเป็นสมบัติของคนไทยแท้ๆ
คนรุ่นใหม่มันไม่สนใจเนี่ยมันจะทิ้งสมุนไพรทำให้เขาดูอยู่ให้เขาเห็นพูดให้เขาฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกร้อยครั้งพันครั้งเท่าไรก็เราต้องเบื่อไม่ได้ก็ลองคิดดูว่าถ้าไม่มีใครทำสมุนไพรต่อ มันก็จะสาบสูญไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอพื้นบ้านในความรู้สึกของพี่เนี่ย ก็คือกุญแจดอกสำคัญที่ จะไขเข้าไปสู่คลังสมบัติของมนุษยชาติ ซึ่งถ้ากุญแจดอกนี้หายไปเนี่ย ความรู้เหล่านั้นก็จะหายไปนิรันดร์
ทรัพยากรแห่งชาติเลยตรงนี้นะ ยิ่งกว่าทองคำทองคำเนี่ยจะไปขุดไปกองไปอะไรกว่าจะได้มาเป็นทองคำ อันนี้ผม ถือมีดเข้าป่า ช่วยชีวิตคุณได้ทันที